สอง สมาธิปริขารสูตร ว่าด้วยบริขารแห่งสมาธิ สี่สิบห้า ภิกษุทั้งหลาย บริขารแห่งสมาธิเจ็ดประการนี้ บริขารแห่งสมาธิเจ็ดประการอะไรบ้าง คือ หนึ่ง สัมมาทิฏฐิ เห็นชอบ สอง สัมมาสังกัปปะ ดำริชอบ สาม สัมมาวาจา เจรจาชอบ สี่ สัมมากัมมันตะ กระทำชอบ ห้า สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบ หก สัมมาวายามะ พยายามชอบ เจ็ด สัมมาสติ ระลึกชอบ ภิกษุทั้งหลาย สภาวะที่จิตมีอารมณ์เดียวซึ่งมีองค์เจ็ดประการนี้แวดล้อม เรียกว่าอริยสัมมาสมาธิ ที่มีอุปนิสสะ บ้างว่าอริยสัมมาทิฏฐิที่มีบริขารบ้าง สมาธิปริขารสูตรที่สองจบ